ใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสัน แต่ยังคงความเป็นส่วนตัว พร้อมไลฟ์สไตล์หรู ริมแม่น้ำเจ้าพระยา และ community ที่มีคุณภาพ กับย่านที่เหมาะแก่การอยู่อาศัยสำหรับทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ทำเลที่มีศักยภาพด้วยตัวเลือกการเดินทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียวจากสถานีกรุงธนบุรี ที่พาคุณมุ่งสู่ CBD หรือย่านธุรกิจได้เพียงไม่กี่นาที หรือจากสถานีเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีทองและสายสีแดง ก็สามารถพาคุณไปสู่จุดหมายที่ต้องการได้อย่างสะดวกสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทั้งห้างสรรพสินค้าระดับโลก ร้านอาหารขึ้นชื่อ โรงเรียน และโรงพยาบาล กับคอนโดมิเนียมที่ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของโครงการที่อยู่อาศัยย่านเจริญนคร โครงการ The River by Raimon Land และตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 28 กับรูปแบบห้อง Simplex 2 Bed Plus ซึ่งมาพร้อมกับ 3 ห้องน้ำ ขนาด 135 ตารางเมตร เมื่อเข้ามาในห้องจะเห็นระเบียงที่กว้าง และทอดตัวตามแนวของห้อง พร้อมกับวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยา และไอคอนสยาม อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวรู้จักกันเป็นอย่างดี และในพื้นที่ Plus Space จุดนี้ ลูกค้าสามารถจัดเป็นพื้นที่ Work from Home ช่วงกลางวัน หรือปรับเป็นพื้นที่สำหรับ Private Dinner ในทุกช่วงเทศกาลเฉลิมฉลอง เพื่อรับชมพลุจากไอคอนสยาม ซึ่งถือเป็นจุดชมพลุที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร สำหรับทุกความต้องการไม่ว่าจะซื้อขายเช่า ห้องชุดที่โครงการ The River สามารถติดต่อที่ปรึกษาด้านอสังหาริมทรัพย์ จาก Bangkok Citismart ได้ที่ 02-661-8999 หรือแอดไลน์ตาม QR Code ได้เลยค่ะ